บทที่ 10 นะครับ ก็จะพูดถึงเรื่อง Cloud Computing of IoT นะครับ คอนเซปต์ของเขาเลยก็คืออุปกรณ์ Embedded หรือว่า Thing เนี่ยเขาสามารถทำการ พัฒนาแล้วเนี่ยเขาจะต้องเชื่อมต่อผ่านเครือข่าย แล้วก็ พวก Thing เนี่ยเขาจะไม่มีความสามารถด้าน การประมวลผลเนี่ยสูงมาก หน่วยความจำก็น้อย เขาก็เลยส่งให้พวก Cloud Computing เนี่ยทำการประมวลผลแทนนะครับ ใน Cloud Computing โมเดลหนึ่ง ตัวแรกก็คือเป็นโมเดลของ IaaS นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของสังเกตดูในภาพมันจะเป็นตัว core อยู่ข้างในเลยนะครับ ก็จะเป็นส่วนของการบริการด้านฮาร์ดแวร์นะครับ ฮาร์ดแวร์อย่างเช่นพวก Infrastructure ว่าตอนนี้วางเครื่องเซิร์ฟเวอร์วางเครื่อง Storage ไว้นะครับ แล้วเขาทำการเช่า เพื่อที่จะ วางอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น PaaS ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ PaaS หรือว่าเป็น Platform as a Service นะครับ ก็จะเป็นส่วนของการ Runtime แล้วก็ OS Middleware เขามีความหมายสำหรับ มีคุณค่าสำหรับส่วนของพวก Developer นะฮะ ในการที่จะพัฒนาระบบอะไรเนี่ย เพื่อที่จะ service ให้ส่วนสุดท้ายก็คือ SaaS นะครับ เขาก็จะได้ค่าของแอปพลิเคชันแล้วก็ Data มา ที่ End User ใช้อย่างเช่นพวกระบบเมลนะครับ ในภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่ละเอียดมากขึ้นนะครับ ในภาพตะกี้นี้ก็จะเป็น ในส่วนของ ตัว Cloud นะฮะ ตอนนี้ ภาพนี้ก็จะละเอียดขึ้นมี IaaS นะครับ เขาก็จะเป็นส่วนของพวกถ้าสังเกตดูมันจะเป็นพวกเหมือน Engineer มาคอยดูแล PaaS ก็จะเป็นส่วนของพวกโปรแกรมเมอร์นะครับ โปรแกรมเมอร์ก็จะคอยดูแล SaaS นะครับ ก็คือพวกซอฟต์แวร์ พูดง่ายๆก็คือยิ่งอยู่ฐานกว้างๆอันนั้นนะก็คือกลุ่มของ User ถัดมาลงมาล่างๆต่อไปก็จะเป็นของโปรแกรมเมอร์ อันล่างสุดก็จะเป็นของพวก ดู Infrastructure อย่างเช่นพวก ระบบเครือข่ายพวกผู้ดูแลระบบนะฮะ ซึ่งพวกนี้ ถามว่าการ adapt เอาไปใช้งานจริง เขาก็จะเป็นพวก ให้เราดูภาพขวาล่าง มันก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเอาไปใช้กับ แอปพลิเคชันของเขา นะครับ ในเรื่องการดูแลพวก Infrastructure อย่างเช่นเป็นเครือข่ายหรือว่าเป็นฮาร์ดแวร์อะไรเงี้ยนะฮะ ในส่วนของ PaaS นะครับ ก็คือเป็นส่วนของซอฟต์แวร์ หรือเราจะเรียกว่าเขาว่าเป็นแพลตฟอร์มนั่นเอง เขาก็จะเอาไปเหมือนกับพัฒนาส่วนของ ถ้ายกตัวอย่างอย่างเช่น Windows Azure นะครับ ในส่วนของ Google อย่างนี้เขาก็สามารถที่จะพัฒนาได้ สุดท้ายเขาก็จะเป็นส่วนของ SaaS หรือว่าซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ก็คือมีหน้าที่ใช้งานอย่างเดียว ไม่จำเป็นต้องไปพัฒนาอะไร แต่ SaaS ก็คือจะต้องไปใช้ขอการใช้งานจาก PaaS PaaS ก็ต้องขอการใช้งานจาก IaaS นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะซื้อพวกแพ็กเกจในการที่จะใช้ระบบคลาวด์เนี่ยเลือกซื้อได้นะครับ ในภาพนี้เป็น sample นะครับของตัวอย่างการ ใช้ IoT สำหรับรถ อันนี้เขาก็จะเป็นแพลตฟอร์มของ Cloud ตัวของ Microsoft นะครับ เขาก็จะเก็บพวกค่า traffic เก็บค่าพวก อัตรา การเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะเก็บเป็น dashboard ไว้ ในภาพนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการ ดูภาพกว้างของเรื่อง speed ใช่ไหมครับ เป็นเรื่อง ความเร็วรถ ยิ่งรถขับรถเร็วมาก มันก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนสีนั่นเองนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ การ ไซลิเกต เดี๋ยวอันนี้ช่วย เดี๋ยวผมเริ่มใหม่นะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับสถานการณ์ของรถอะไรอย่างนี้นะครับ ว่าต่อชั่วโมงมันได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะฮะ ต่อมาก็จะเป็นตัว Amazon AWS นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยอดฮิตเหมือนกันที่จะใช้ในระบบของ IoT เขาก็จะเป็นระบบคลาวด์ตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับ ราคาการใช้ก็ มีหลายราคาหลายแพ็กเกจนะครับ อันนี้เขาก็จะเป็นลักษณะของการ บริการ service นะครับของระบบคลาวด์ของ AWS ก็จะมีหลายตัวเลย มีทั้งตัวการวิเคราะห์ มีทั้งการ เดี๋ยวอันนี้ขอใหม่ครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบของ Amazon AWS IoT นะครับ เขาก็จะมี service หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกใช้อะไรนะฮะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นของ IBM Watson IoT นะครับ ซึ่งเขาจะพยายามเน้นโชว์ว่าเขามีระบบของ AI นะครับ หรือว่า Artificial Intelligence นะครับ ที่ช่วยในการประมวลผล ในภาพนี้ก็คือการประยุกต์เอา ข้อมูลของ IoT เนี่ยผ่านขึ้น MQTT นะครับ สุดท้ายเขาก็ไปประมวลผลกับตัวของ ระบบคลาวด์ของเขานะครับ ก็ได้ข้อมูลออกมา IoT Protocol Concept นะครับ ก็จะเป็นเรื่องการสื่อสารของ คุณสมบัติที่เหมาะสมที่สุดเลย ก็คือเราจะต้อง Optimize มันนะฮะ ให้ อุปกรณ์เนี่ยเราใช้พลังงานต่ำ แล้วก็ ให้มันบริหารจัดการช่องการสื่อสารเนี่ยได้ดี แล้วก็สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือป้องกันการโจรกรรมได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ให้มันสามารถสื่อสารได้ในระยะไกลๆได้นะครับ พูดง่ายๆมันเหมือนกับ perfect เลยเนาะ ซึ่งความจริงมันค่อนข้างยากนะ ที่จะได้คุณสมบัติขนาดนี้ แต่ว่า ถ้าเขาออกแบบ บริหารจัดการได้ดี มันก็ทำให้ IoT Protocol Concept เนี่ยมันเกิดผลได้ดีนะครับ IoT Protocol ตัวแรกที่ผม นำเสนอก็คือเป็นตัวของ MQTT นะครับ มันจะทำงานตาม Layer นะครับ Layer ในส่วนของ ก่อน ต่อจากตัวแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็จะอยู่เหนือบน TCP เขาจะทำการที่จะ จัดการ bandwidth เนี่ยได้ดีมากนะครับ แล้วก็ทำให้ส่งข้อมูลเนี่ยในระยะไกล ในภาพนี้เป็นการประยุกต์นะครับในการใช้ MQTT เขาก็จะมีตัวของ Client แล้วก็ จะมีตัวคอยจัดการ เขาจะเรียกว่า MQTT Broker ซึ่งเราสามารถที่จะ ลงซอฟต์แวร์ของ MQTT Broker อย่างเช่นตัว Mosquitto เนี่ยลงใน Raspberry Pi ให้มันคอยบริหารจัดการ อย่างเช่นผม ให้มันรับเซ็นเซอร์จาก ในตู้เย็นเซ็นเซอร์รับค่าจากตู้เย็นเสร็จ ให้มันส่งไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ หรือส่งไปที่โทรศัพท์มือถือก็ได้นะฮะ ในภาพนี้เป็นเรื่องการประยุกต์ว่าเราสามารถที่จะเขียนโปรแกรมภาษา Python นะครับ แล้วก็ให้มันสามารถที่จะดึงค่า MQTT Broker จากตัว ESP 8266 อย่างเช่นเมื่อ ESP 8266 เนี่ยได้รับค่า 1 มา ESP 8266 ก็จะทำอะไรครับ ทำการที่จะเปิดสวิตช์ไฟที่ GPIO 5 นะครับ แล้วจากนั้นเขาก็ Subscribe มาว่าตอนนี้ Message กลับมาว่าตอนนี้ไฟเปิดแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นโปรโตคอลที่ชื่อว่า COAP นะครับ หรืออ่านว่า Co-op นะครับ เขาก็จะทำการเป็นสถาปัตยกรรมแตกต่างกับตะกี้เนี้ย อันนี้ก็จะเป็น Client Server นะฮะ Client Server ก็คือเมื่อมีแม่ข่ายกับลูกข่ายทำการเชื่อมต่อข้อมูลกันนะครับ อย่างในภาพนี้ก็จะเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์กับ Client ในการที่จะแสดงค่าอุณหภูมิ 22.5 องศาเซลเซียสนะครับ เขาจะมีโปรโตคอล ก็คือแตกต่างกับตัว MQTT ตะกี้นี้ ก็คือเขาใช้ UDP นะครับ แต่ของเขาโชว์ว่าของเขาคือ IPv6 นะครับ แล้วก็ใช้ระบบของ 6LoWPAN ก็คือเป็น IPv6 แล้วก็ประหยัดพลังงาน แล้วก็มีระยะไกลนะครับ โปรโตคอลที่เขาใช้อยู่ก็คือเป็น Standard ของ 802.15.4 LoWPAN นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการประยุกต์ใช้ของ Co-op นะครับ เขาก็จะมีเซ็นเซอร์ แล้วก็จะผ่าน Client แล้วก็ผ่าน Data Platform แล้วก็ ส่งเขาจะทำการ plot ค่าไปที่แอปพลิเคชันนะครับ สรุปเลยก็คือ เรื่อง การเลือกใช้โปรโตคอลเนี่ย เราก็จะพยายามเลือกให้มันเหมาะสมกับโครงการพัฒนาระบบของ IoT นะครับ ซึ่งมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปประยุกต์ใช้ว่าเราใช้ระบบคลาวด์อะไร เราใช้โปรโตคอลอะไรนะครับ ในการทำโปรเจกต์นั่นเองนะครับ ก็ขอจบการบรรยายเท่านี้ครับ ครบเนาะ